พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเบนินในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐเบนินซึ่งตรงกับวันที่ 1 สิงหาคม 2563 พณท่านนายปาทริส ตาลงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเบนินกรุงปอโตโนโว ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐเบนินข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีอย่างจริงใจเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ ทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชนและความวัฒนาถาวรของสาธารณรัฐเบนินพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสมาพันธรัฐสวิสในโอกาสวันชาติของสมาพันธรัฐสวิสซึ่งตรงกับวันที่ 1 สิงหาคม 2563 พระท่านนางซิมอเนตตา ซอมมารุกาประธานาธิบดีแห่งสมาพันธรัฐสวิสกรุงเบิร์นในโอกาสวันชาติของสมาพันธรัฐสวิสข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชนและความวัฒนาถาวรยิ่งขึ้นของสมาพันธรัฐสวิสข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศของเราทั้งสองจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อสร้างเสริมสัมพันธไมตรีที่มั่นคงและความร่วมมืออย่างกว้างขวางในกิจการด้านต่างๆให้พัฒนาเพิ่มพูนยิ่งขึ้นอันจะนำมาซึ่งประโยชน์สุขร่วมกันของประชาชนทั้งสองประเทศพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงปฏิบัติพระกรณียกิจณศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดนครชัยบุรินทร์จังหวัดนครราชสีมา เวลา 11:54 น.วันนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดนครชัยบุรินทร์ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในการพระราชทานความช่วยเหลือสุนัขพันธุ์อลาสกันมาลามิวและไซบีเรียนฮัสกี้ซึ่งกองทุนพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ได้ให้การช่วยเหลือเบื้องต้นผ่านมูลนิธิสันติสุขเพื่อสุนัขและแมวจรจัดในภารกิจช่วยสุนัขในฟาร์มเลี้ยงจังหวัดเชียงใหม่ที่ปิดกิจการลงและไม่สามารถเลี้ยงดูสุนัขเหล่านี้ได้อีกต่อไป ซึ่งทีมสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ลงพื้นที่ตรวจสุขภาพเบื้องต้นพบว่าสุนัขส่วนใหญ่เป็นโรคผิวหนังและขาดสารอาหารอยู่ในสภาพผอมทรุดโทรมสมควรได้รับการช่วยเหลือ โดยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานพระอนุญาตให้นำสุนัขที่ผ่านการตรวจสุขภาพเบื้องต้นแล้ว 36 ตัวแบ่งเป็นเพศเมีย 31 ตัวและเพศผู้ 5 ตัวเข้าพักและฟื้นฟูสุขภาพที่ศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดนครชัยบุรินทร์ซึ่งเป็นหนึ่งในศูนย์พักพิงต้นแบบในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานเพื่อการบริหารจัดการปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าและปัญหาสุนัขอนาถาดำเนินการอย่างเป็นระบบตามบริบทของสังคมไทย โดยทรงห่วงใยสุขภาพของสุนัขพร้อมพระราชทานแนวทางให้ทีมสัตวแพทย์ดำเนินการเพื่อการดูแลสุขภาพสุนัขแก่อย่างดีและทันท่วงทีรวมถึงการเคลื่อนย้ายจากจังหวัดเชียงใหม่มายังศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดนครชัยบุรินทร์ได้อย่างปลอดภัย โอกาสนี้ทรงร่วมกับทีมสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และโรงพยาบาลสัตว์ทิพย์พิมานตรวจสุขภาพสุนัขฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าฝังไมโครชิปและขึ้นทะเบียนรายงานตัวเพื่อให้สามารถดูแลรักษาได้อย่างเป็นระบบพร้อมพระราชทานแนวทางการช่วยเหลือสุนัขและพระราชทานเงินรายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์คุณไหมทองคอลเลกชันของบริษัทสยามกลิตเตอร์ 1957 จำกัดสมทบทุนมูลนิธิทิพย์พิมานเพื่อสัตว์ป่วยและสัตว์ไร้ที่พึ่งในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีสำหรับใช้จ่ายในการดูแลสุนัขต่อไป และทรงรับสุนัขพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้เพศเมียอายุ 2 ปีจำนวน 1 ตัวเป็นสุนัขทรงเลี้ยง ศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดนครชัยบุรีจัดตั้งขึ้นด้วยพระเมตตาที่ทรงมีต่อสัตว์ป่วยและสัตว์ไร้ที่พึ่งรองรับสุนัขได้ประมาณ 5,000 ตัวปัจจุบันมีสุนัขที่ให้การดูแลประมาณ 1,000 ตัวและมีมูลนิธิทิพย์พิมานเพื่อสัตว์ป่วยและสัตว์ไร้ที่พึ่งในพระอุปถัมภ์เป็นหน่วยงานที่ให้การช่วยเหลือ ผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิได้ที่ธนาคารกรุงเทพสาขามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ชื่อบัญชีมูลนิธิทิพย์พิมานเพื่อสัตว์ป่วยและสัตว์ไร้ที่พึ่งในพระอุปถัมภ์บัญชีออมทรัพย์เลขที่ 043-730-4900
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์ไปในงาน วันคล้ายวันสถาปนาสำนักงานอาสากาชาด 80 ปี เวลา 10:44 น.วันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถไปยังอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ในงานวันคล้ายวันสถาปนาสำนักงานอาสากาชาด 80 ปี ซึ่งจัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถ ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกและชุดเยี่ยมบำรุงขวัญผู้ป่วยแก่ผู้แทนอาสากาชาดโดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถโปรดให้นำชุดเยี่ยมบำรุงขวัญผู้ป่วย 1,900 ชุดไปมอบให้ผู้ป่วยสามัญและพระภิกษุอาพาธที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา รวมทั้งมอบให้ทหารตำรวจอาสาสมัครที่บาดเจ็บจากราชการสนามที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าโรงพยาบาลตำรวจและมอบให้มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าถวายเงินเพื่อทรงใช้สอยตามพระอัธยาศัยและถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยพร้อมกันนี้ได้พระราชทานเงินที่มีผู้ถวายเพื่อทรงใช้สอยตามพระอัธยาศัยแก่อาสากาชาดสำหรับนำไปใช้ในการดำเนินงานต่อไป โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการสายธารแห่งพระกรุณาธิคุณจัดแสดงพระกรุณาธิคุณของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถที่ทรงมีต่อสำนักงานอาสากาชาดโดยได้ทรงงานด้านการสังคมสงเคราะห์และสาธารณสุขมาอย่างต่อเนื่องทรงรับโครงการอาสากาชาดฟื้นฟูสุขภาพถึงบ้านไว้ในพระอุปถัมภ์จนปัจจุบันเป็นเวลากว่า 20 ปี จากนั้นเสด็จไปยังลานด้านหน้าอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยทรงโบกธงปล่อยคาราวานเยี่ยมผู้ป่วยที่บ้านซึ่งเป็นกิจกรรมในโอกาสครบ 80 ปีสำนักงานอาสากาชาดสภากาชาดไทยโดยออกเยี่ยมบ้านผู้ป่วย 10 รายในโครงการอาสากาชาดฟื้นฟูสุขภาพถึงบ้านซึ่งเป็นผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองและผู้ป่วยหลังการผ่าตัดหลอดเลือดหัวใจโดยจะออกเยี่ยมผู้ป่วยทั้งหมด 5 ครั้งมีคณะแพทย์พยาบาลนักกายภาพบำบัดและอาสากาชาดทำการติดตามอาการสังเกตพัฒนาการของผู้ป่วยให้คำแนะนำกับญาติผู้ป่วยและให้กำลังใจอย่างใกล้ชิด